มาลูกมา เดินเข้าไปใกล้ๆเลย พอกันเลยค่อยๆเลยทีเดียวเลยเหรอ ป๊าบอกแล้วให้เททีละนิด ป๊าบอกให้เททีละนิดเนี่ยลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก เปียกนิดเดียว ก็ป๊าบอกลูกแล้วให้เททีละนิดดูดิมันก็ขึ้นมาเยอะดิ ลูกอะเทอย่างเงี้ย อ่ะเสร็จป๊าอ่ะ ป๊าบอกว่าเททีละนิดไงลูกก็เทไปหมดเงี้ยไม่เชื่อป๊าเห็นไหม ฝรั่งก็เททีละนิดเขาจะค่อยๆขึ้นมากิน รู้ไหมครับ
วันหลังเราก็เอาหยิบมาใส่
เออ หาเทฮะ
ก็มี
อ่ะ
ของลูกอ่ะ เอ๊ ของลูกมีใครเอาว่า
ขอบคุณครับ มาเดินมาหยิบมา
อ๋อไทก้าชอบหวาน่ารักจัง
โอ้โห ไปนะไป ไปนะ เฮ้ย อ้าวลุงนิดกลับมาแล้ว มาแล้วแต่ก็ต้องชอบแน่ มันใส่ได้สองด้านด้วยนะครับ
ไปต้นไม้สีดำ
สีทองใช่ไหม แล้วถ้าเรากลับอีกด้านหนึ่งจะเป็นสไปเดอร์แมนสีแดงลองดูไหม เดี๋ยวป๊าทำให้ดูนะครับ
ป๊าใช่นะ
ป๊าทำให้ดูนะครับลูก
ป๊ามันมีหน้ากากหรือเปล่า
มี
ให้สีอะไรบ้าง
นี่ พอเราสมมติว่าเราใส่สีดำอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าไทก้าอยากให้เป็นสีแดงนะ
ป๊าทำไมมันมีหน้ากากสไปเดอร์แมนแค่สีเดียวเหรอ
ทำอย่างนี้ ไม่ลูกมันเหมือนกันก็คือว่า ถ้าเรากลับด้านนะครับลูก ดูนะปั๊บ นี่ แล้วหน้ากากใช่ไหมครับ หน้ากาก เป็นหน้ากากมันเป็นสีแดงชอบเปล่า
ป๊าเอาไข่ให้หน่อย
ไข่ด้วยใช่ไหม ดูป๊าก่อน 5 จุด 5 จุด เท่ระเบิดเลย FC Tyga ซื้อมาให้นะครับ
โอ้โห
ไม่มีขายในเมืองไทยแน่ๆ โอ้โห ได้เลยเมื่อกี้ป๊าป๊าไม่ได้ถ่ายนะ โอ้โหเดี๋ยวป๊าไปเรียกพี่จริงก่อนนะครับ เท่มากเลยโอ้โห โอ้โห